สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนี่คือ iNot Game Guide ใน Counter:side นะครับ ก็มีอัปเดตเข้ามานะครับวันนี้นะ เปิดแล้วเนื้อเรื่องหลักนะครับใน อี พี ที่ หก นะ แล้วก็ มี unit เข้ามาใหม่นะครับสอง unit นะเป็นเคาน์เตอร์นะครับหนึ่งตัว แล้วก็เป็นโอเปอเรเตอร์นะครับหนึ่งตัวนะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกันด้วย แล้วก็ ที่เห็นอยู่นี่คือผมเอามาขู่นะเอามาขู่เพราะว่า ตอนแรกเนี่ยไม่ได้ขึ้นหน้าปกด้วยซอยยูนเวกนะ ผมเปิดตัวใหม่ไป เจ็ดสิบ roll นะครับ ไม่ออกนะ เอส เอส อาร์ ก็ไม่ออกด้วยนะ แบบเงียบกิ๊บเลยนะครับนะ เดี๋ยวในช่วงท้ายคลิปจะมาสุ่มหาอีก สิบ roll นะ คือถ้าเกิดถึง แปดสิบ แล้วเนี่ยไม่ออกคือผมต้องหนีละ <laughs> ผมต้องหนีละก็เลย เอาน้องเข้ามาขู่หน่อยนะครับ ว่าออกมาซะดีๆนะ นะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีอะไรใหม่นะครับสำหรับใครที่เพิ่งมาเจอคลิปนี้เลยนะฮะแบบว่าเอ้ยก่อนหน้านี้เสียงไอ้น็อตมันไม่ใช่แบบนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่า เปลี่ยนไมโครโฟนนะ อาจจะดูเหมือนป่วยๆหน่อยนะครับ <laughs> ต้องขออภัยนะครับนะไมโครโฟนนั้นเก่ามันไปแล้วเรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรมาใหม่บ้างนะครับ ในรอบนี้ มาเริ่มกันที่เคาน์เตอร์นะครับ ตัวใหม่เลยนะครับ นั่นคือไนแอลบูสติลนะครับนะเป็น เคาน์เตอร์ระดับ เอส อาร์ ครับ เป็นสายปะทะนะโจมตีภาคพื้นอย่างเดียวนะครับ มีค่าวางทัพอยู่ที่ สี่ นะ เดี๋ยวมาดู stat นะครับ stat นี่คือพลังชีวิต ก็อยู่ในระดับปานกลางนะ ก็ ไม่สูงมากนะครับ แต่ก็ไม่น้อย แล้วก็ที่ทีเด็ดเลยนี่คือพลังโจมตีนะ ถ้าเทียบกับสายปะทะใน เอส เอส อาร์ ด้วยกันนะครับ ใน L นี่ถือว่าโจมตีค่อนข้างแรงนะ สี่พันเจ็ดร้อย นะครับ ค่อนข้างแรงนะ ส่วน stat อื่นๆก็อยู่ในระดับปานกลางนะครับ เรียกว่าไม่ขี้เหร่เลยนะ เดี๋ยวเรามาดู skill ของเธอกันนะฮะ skill พื้นฐานนะครับ การโจมตีพื้นฐานนะเหวี่ยงดาบนะครับ สร้าง damage เป็นวงกว้างนะครับ เป้าหมายหวังผลสองนะ ไอเนี้ยความจริงก็คือเธอถือดาบได้ครั้งละเล่มนั่น เธอไม่รู้ว่านี่เป็นมุกของทีมงานหรือเปล่า เพราะว่าในในตัวฉาก unit เธอมีดาบสามเล่ม แต่ว่า เขาอธิบายว่า อ๋อ จริงๆเธอฟันดาบได้แค่เล่มเดียวนะ มาที่ passive นะครับนะ overdrive แห่งสวรรค์นะครับ อันเนี้ยทุกครั้งที่โจมตีพื้นฐานสี่ครั้งนะครับ เธอจะโจมตีเสริมพลังหนึ่งครั้ง ทำ damage เป็นวงกว้างนะครับ เมื่อหน่วยรบใดๆในสนามรบตายลงเนี่ย จะเพิ่มความเร็วการโจมตีของเธอเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นาน ห้า วินะครับ แล้วก็ เอ่อ buff นี้เกิดซ้ำไม่ได้นะ คือต้องรอ ห้า วิแรกหมดก่อนนะครับ ในเลเวลห้านะครับ ในเลเวลห้านี่คือจะเพิ่ม damage การโจมตีเสริมพลังนะครับ ตามสัดส่วนของพลังชีวิตนะ นั่นหมายถึงว่าพลังชีวิตลดลงเนี่ย damage จะเพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่มได้สูงสุดที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ คือการโจมตีด้วย skill พิเศษก็นับด้วยนะครับ คือ skill ฟ้าตรงนี้นับด้วยความแรงจะเพิ่มนะ ตามสัดส่วนเลือดที่ลดลง ในเลเวลสอง สาม สี่ นี่คือจะเป็นการต้านทาน damage นะครับ คือยืนอึดขึ้นด้วยอีกประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะ เราก็มาใน skill พิเศษครับ skill พิเศษนี่คือ skill ฟ้า จะพุ่งไปข้างหน้าครับ สร้าง damage เป็นวงกว้างนะครับนะเป้าหมายหวังผลสามเลยนะ สัมผัสศัตรูตัวแรกที่ขวางทางนะครับ จะปิดผนึก skill ของเป้าหมายนะครับ นะอยู่นานหกวินะครับ ไม่รวมบอสนะครับ ก็เลเวลสอง สาม สี่นี่คือจะได้ damage เพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ในเลเวลห้านะครับ หลังใช้ skill นะครับ จะต้าน damage การโจมตีพื้นฐานได้อีกสองครั้งด้วยนั่นคือแบบ damage ไม่เข้านะฮะ นะ ต้านได้สองครั้งนะครับ damage พื้นฐานนะ ถ้าเป็น skill นี่เข้านะครับ ในส่วนของ skill ม่วงนะครับ ถ้าไม่ตายนะฮะอันนี้ จะสร้าง damage เป็นวงกว้างนะครับ ใส่เป้าหมายแล้วใส่เป้าหมายและรอบๆเป้าหมายนะครับหวังผลที่สี่นะ cooldown อยู่ที่สี่สิบหกวิ skill ฟ้ายี่สิบสองวินะฮะ อันนี้คือ เลเวลสอง สาม สี่นี่ buff damage เพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เลเวลห้านี่คือหลังใช้ skill นะครับ จะทำให้ศัตรูทั้งหมดตาบอดนานสี่วิ อันนี้คือ ที่เห็นอยู่ที่สังเกตอยู่นะครับ ว่าตาบอดเนี่ยคือตาบอดนี่เหมือนว่าตีแบบไม่ไม่โดนไม่ ไม่เข้าเลยดีกว่า เพราะว่า แม้แต่คำว่า miss มันก็ไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูในโหมดฝึกซ้อมนะ นะครับ เดี๋ยวจะเรียกหน่วยรบภาคพื้นออกมาสองตัวแล้วกันนะ แล้วก็ on ให้เขาเดินมาข้างหน้าเลย ตอนเรียกลงมานะครับ จะมีฉากถีบคอรับ อันนี้ไม่อะไรนะ เป็นแค่ฉากแอนิเมชันนะครับ ไม่เกี่ยวกับการสร้าง damage นะ เนี่ยแอก <laughs> ไม่เกี่ยวกับ unit ที่ที่อยู่ในฉากนะครับ นะ อันนี้โจมตีเสริมพลังนะครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้ จะพุ่งออกไปข้างหน้าแล้วก็ฟันรัวๆ จะเห็นว่า damage ค่อนข้างแรงนะ แล้วก็ติด critical เนี่ยสองพันห้า สองพันห้า ครับ นี่สองครั้งแล้ว เดี๋ยวดู skill ฟ้านะครับ นี่ครับ พุ่งไปข้างหน้าแล้วฟันปุ๊บ เนี่ย จะติดล็อก skill นะครับ เดี๋ยวเราดู skill ม่วงของเธอกันนะฮะ ค่อนข้างจะโจมตีหลายครั้งอยู่นะ damage ขึ้นเยอะอยู่นะ แล้วก็เนี่ยมืดบอดนะครับ จังหวะมืดบอดนี่คือเมื่อกี้ตีเข้ามามันจะแบบไม่เข้านะ ต้าน damage ก็ไม่เข้านะครับ เป็นตัวหนึ่งที่ผมว่าค่อนข้างจะเก่งใช้ได้เลยนะ เดี๋ยวเรากลับไปคุยกันในหน้า stat นะฮะ อันนี้ก็เห็น เขาว่ากันนะในไปส่องในแฟนเพจนะ Counter:side ไทยก็ว่าในแอลบูซิลนี่ก็คือเป็นติดระดับ top ๆของ สายปะทะนะ เอส เอส อาร์ นะครับ ก็เดี๋ยวว่าจะ สุ่มหาเธอเนี่ยอีกแค่สิบโลนะ <laughs> อย่างที่บอกนะครับ ถึงแปดสิบโลแล้วถ้าไม่ออกคือผมหนีแล้วนะ นะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปอ๋อเดี๋ยวชุดอาวุธดีกว่าชุดเซตชุดเซต ก็เมื่อกี้นะดูจาก skill นะครับ ดูจาก skill เนี่ยก็จะเห็นว่าชุดที่น่าสนใจก็จะเป็น อ่าชุด Attack Speed นะครับโจมตีเร็วนะหรือไม่ก็คือลด cooldown นะเพราะว่าไม่ว่าจะ skill ติดตัวหรือ skill พิเศษ skill ไม้ตายเนี่ยก็เป็น skill ที่ มีประโยชน์นะครับมีประโยชน์ค่อนข้างมากนะในทุกๆตัวเลยนะแล้วก็ ตัวนี้เนี่ย จะไป พี วี พี พี วี อี ก็ได้นะแล้วก็ไปเล่น พี วี พี ผมว่าตัวนี้ค่อนข้างดีนะ ก็จะรอเปิดหานะครับ <laughs> ไม่รู้จะออกหรือเปล่าว่า เอส อาร์ เงียบกิ๊บเลยนะคือแบบ เออไม่เคยมีดวงกับว่าตัวละคร เอส อาร์ เลยนะครับมีแต่มีดวงกับอเวกผู้หญิง <laughs> เลยต้องเอาน้องซอยุนมาขู่นะแล้วไปดูตัวต่อไปกันดีกว่านะครับนะไป ตัวต่อไปเป็นเอ่อโอเปอเรเตอร์นะครับที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะชื่อคิมฮานานะครับคนนี้ ก็รู้สึกจะเป็นเลขาเรานั่นแหละ อ่าเห็นเขาว่า อ้าวไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเรื่อง <laughs> เรายังไม่รู้จริงนะเห็นเขาว่าตัวจริงตัวตัวจริงไม่จริงไม่รู้นะ ก็ดูชุด stat นะครับอ่าเป็นคิมฮานาเป็นโอเปอเรเตอร์ระดับ เอส อาร์ นะ stat นี่คือ ผมว่า stat จะบางไปนิดนึงนะพลังชีวิตยานลบนะครับบวก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตียานลบบวก ยี่สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ พลังป้องกันไม่มีนะครับ ไม่ buff เพิ่มนะแล้วความเร็วชาร์จเกจก็ เก้าจุดหก คือ ดูแล้ว stat แบบว่าจะค่อนข้างบางอะถ้าเทียบกับตัวอื่นนะที่ออกมาก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ในส่วนของชุด skill สั่งการเนี่ย จะฟื้นฟูค่าวางทัพครับหนึ่งเลยทันทีนะเมื่อ skill ออกนะครับแล้วก็ จะสามารถต้านทานหลับนะ และ เพิ่มความเร็วในการชาร์จเกจ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้พันธมิตรทั้งหมดที่วางทับไปนะครับนะเป็นเวลา สิบห้า วิ อันเนี้ยคือถ้าถามว่าคิมฮานาเนี่ยชุด skill แบบนี้เนี่ย หนึ่งเลยคือคงต้องบอกว่ามาต้านไม่ใช่มาต้านมาแก้ทางโคอี้ที่มี debuff หลับนะแต่ว่า คือมองว่าชุด skill จากใช้งานค่อนข้างจะใช้ในเหตุการณ์ค่อนข้างน้อยนะครับอันนี้คือคงต้องบอกว่าอาจจะเหมาะแค่ใน พี วี พี แล้วก็ อ่าเป็นลักษณะแบบว่าจงใจแบบไว้แก้ทางโคอี้อ่ะคือถ้าไม่เจอโคอี้คือก็ไม่รู้เหมือนกันว่า จะจะ จะเรียกยังไงนะคือรี cooldown หกสิบห้าวิด้วยนะครับค่อนข้างนานแล้วก็ คือที่แน่ๆคือคำสั่งสั่งการเนี่ย สั้น นะครับค่อนข้างสั้นมากคือเป็น ranger ก็คือจู่โจมแล้วก็ตามด้วย support เลยแต่ว่า unit ที่ใช้ก็ค่อนข้างแปลกครับเป็น ranger แล้วก็เป็น support นะก็เลยรู้สึกว่าคิมฮานาตัวนี้ดูจะค่อนข้างใช้งานได้ ยากนิดนึงนะครับค่อนข้างยากนิดนึงคือถ้าไม่เจอโคอี้ก็แบบ ได้ค่าวางทัพหนึ่งความเร็วการชาร์จเกจนะแต่ถ้าเกิดลง พี วี พี เนี่ย ผมว่า พก พกอ่า คนไหนนะ เนี่ยซิกมาหรือไม่ก็เลน่าแมคเคนซี่ไปดีกว่านะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นโอเปอเรเตอร์ใหม่ที่เข้ามาตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดู เนื้อเรื่องนะครับ ใน episode ที่หกนะครับ ตอนนี้ก็เปิดมาแล้วนะครับ แต่ว่ารู้สึกจะยังไม่เปิดโหมดยากให้เล่นนะ ได้แต่โหมดธรรมดาอย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็ลองเล่นไปแล้วนะครับ ประมาณสอง act นะ ก็จะมีผสมกันนะครับ เป็นการวาง unit ยานรบนะครับ นะ แล้วก็สลับกับลง map นะครับ ลงแบบที่เอาเอา unit ยานรบมาวาง สามลำได้สามลำประมาณนี้ แล้วก็มีเงื่อนไขนะครับ ส่วนใหญ่ที่เจอตอนนี้คือเป็นเงื่อนไข จู่โจมล่วงหน้า อ่าสี่ครั้งนะครับ พิชิตศัตรูทั้งหมดประมาณนี้ ก็ไม่ยากนะครับ ไม่ยากในเรื่องของการเคลื่อนที่ไม่ค่อยยากนะ แล้วก็ต้องเตือนนิดนึงนะครับ อ่า บอสของ act แรกนะครับ เลเวลเก้าสิบเนี่ยจริงๆค่อนข้าง ค่อนข้างเข้มนะ ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะเข้มมากนะครับ ก็คือจัดทีมไปแบบว่าไม่ได้เข้มมาก ก็ เลยนาทีครึ่ง เออ อันนี้เดี๋ยวต้องจัดทีมใหม่ก็ต้องแนะนำนะ บอกว่าบอสของทุกๆด่านนะครับ คือต้องจัดไปเข้มๆนิดนึงนะครับเลเวลค่อนข้างสูงแล้วนะครับ เก้าสิบ เก้าสิบห้า นะ แล้วก็ พวก unit ระดับ แปดสิบห้า ก็อย่าประมาทนะฮะ อันนี้ก็ค่อนข้างหนืดพอตัวเหมือนกันนะสำหรับใน episode หกนะครับ ก็ลองจัดทีมเข้มๆดูหน่อยนะ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เตรียมทีม ไว้ให้เพื่อนยืมด้วยนะครับ ขอแบบเข้มๆเลยนะ <laughs> นะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูนะครับ ที่มีเปลี่ยนเข้ามาใหม่อีกนะครับ ก็คือในส่วนของ Gauntlet นะครับ เปิดฤดูกาลใหม่แล้วนะครับ ชื่อฤดูกาลจริงใจ ชื่อ คือไม่แน่ใจภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ ผมยังไม่ลองเปิดดูนะครับ <laughs> ชื่อฤดูกาลจริงใจนะครับ จริงใจมากนะ ก็เปิดมาแล้วนะครับ แล้วก็ ในส่วนของ buff ที่ได้มาในรอบนี้คือ damage ระยะไกลที่ได้รับบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้รู้สึกว่าคือถ้าเกิดเป็นตัวที่โจมตีระยะไกลอาจจะได้เปรียบในการสร้าง damage เพิ่มนะครับนะ แล้วก็ที่มีเข้าใหม่นะฮะในศูนย์แลกเปลี่ยนนะครับ
풍선껌 부터 미사일까지
อันนี้ก็คือปกตินะ
편의점 어포칼립스에 어서 오세요.
อันนี้ปกตินะครับ นะ อันนี้ก็ยังมีปกติอยู่นะครับ ในส่วนของอาวุธชุดกอเดียสนะครับ แล้วก็ ในชุดฤดูกาลนะครับ เพิ่มอาวุธชุดนี้ขึ้นมานะครับ กลไกจริงใจ คืออาวุธชุดจริงใจอ่ะ อันเดิมมันชื่อกล้าหาญนะครับ เปลี่ยนมาเป็นชุดจริงใจนะ เดี๋ยวพาไปดูอาวุธกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของกรอบนะ มีมาใหม่นะครับ นะครับ มีเพิ่มกรอบของเฟรเลียกับโซล่าโคเด็กนะ อันนี้นะครับ แล้วก็หน่วยรบจิ๋ว นะ อันนี้รู้สึกจะมีเพิ่มเติมเข้ามานะ เดี๋ยวเราไปดูอาวุธนะครับ ผมซื้อมาแล้วอันหนึ่งนะ จะได้รีวิวกันไปเลยคร่าวๆนะฮะ แล้วก็ลองตัดสินใจดูนะครับว่าสนใจไหมนะฮะ ก็จะเป็นชุดสีเขียวนะครับ ชิ้นมันจะเป็นสีเขียวอย่างนี้นะครับ อันนี้คือ ตัวกล้าหาญนะครับ สีแดงแล้วก็สีเขียวเป็นจริงใจนะครับ อ่า อ่าขออ้างตัวกล้าหาญก่อนนะ ตัวกล้าหาญนะครับ ใน option หนึ่งเนี่ย จะเป็นกลุ่มของ damage ต้านนะครับ damage ต้าน counter damage ต้านทหาร damage ต้านจักรกลนะครับ อันนี้คือ ชิ้นปุ่มปรับเวลาเนี่ย หรือว่าชิ้นเนี้ยมันจะ อาชุดของกล้าหาญนี่แหละ จะเป็นแบบอารมณ์ประมาณว่าเน้นสร้าง damage นะครับ ให้แรงขึ้น กับใครนะ กับเคาน์เตอร์ กับทหาร กับจักรกลนะครับ แต่ว่าพอมากลไกจริงใจนะครับ ตัวนี้ จะกลายเป็นว่า เปลี่ยนมาอีกด้านหนึ่งนะครับ เปลี่ยนมาอีกด้านหนึ่งจะเป็นการต้านทาน damage ต้านเคาน์เตอร์ การต้านทาน damage ต้านทหาร การต้านทาน damage ต้านจักรกลนะครับ นั่นก็คือว่า จะลด damage ที่ได้รับนะครับ จาก unit ที่ ตัว option กำหนดนะ อย่างเช่น damage ต้านทาน damage ต้านเคาน์เตอร์เนี่ยก็คือเคาน์เตอร์ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะทำ damage เราได้น้อยลงนั่นเองนะครับ ก็คือเรียกว่าเป็นด้านกลับกันนะ ของอาวุธชุดจริงใจกับกล้าหาญนั่นเองนะฮะประมาณนี้นะ ในชุดจริงใจเป็นประมาณนี้นะครับ คือถามว่าความน่าใช้ ผมว่าน่าเอาไปลงกับตัวที่ใช้ใน พี วี พี นะ แต่ว่าถ้าลง ลงอีเวนต์อาจจะไม่ค่อยเหมาะ <laughs> เพราะว่าไม่รู้ว่า unit ส่วนใหญ่ก็ไม่ใช่ เคาน์เตอร์เป็นทหารบ้างนะ เป็นเขาเป็นไม่ใช่เป็น corrupt บ้างอะไรเงี้ย ถ้าจะลง พี วี อี ก็อาจจะไปเน้นที่อ่า damage ต้านการต้านทาน damage ทหารอะไรประมาณเนี้ยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดลง พี วี พี ก็ลองสุ่มหาของเคาน์เตอร์ก็ได้นะประมาณนี้นะครับ อ่ะอันนี้ก็คือชุดของจริงใจนะครับที่เข้ามาในรอบนี้ ในส่วนของร้านค้านะครับ ในส่วนของร้านค้า
풍선빵 부터 미사일까지 편의점 아 포칼립스 에 어서 오세 요.
อ่า จะมีชุดนี้ฮะการสนามพิเศษหนึ่งสองนะครับ
<laughs>
อันนี้คือชุดที่ เข้ามาใหม่นะครับ ชุดที่เข้ามาใหม่ในรอบนี้นะ แล้วก็มีการแพร่การเติบโตของพนักงานนะครับ ในส่วนของร้านค้าที่ศูนย์แลกเปลี่ยนนะ ตรงนี้เดี๋ยวพามาดูนะฮะ อ่า ในส่วนของ Planet Mall นะครับ ตอนนี้นะ นอกจากซื้อ item นะครับ หรือเลือกหน่วยปฏิบัติการนะ Operator ได้แล้วเนี่ย ยังสามารถนะครับ ซื้อข้อมูลนะครับ เคาน์เตอร์ระดับ เอส เอส อาร์ ได้แล้วนะ อันนี้ ในสัดส่วนราคาคือ ห้าสิบ แต้ม Planet Mall นะครับ ได้ สามชิ้น ก็ระดับ เอส เอส อาร์ รู้สึกว่าจะต้องใช้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ ก็คูณไปที่ สี่สิบ ก็ประมาณ สองพัน นะ สองพัน Planet Mall เนี่ย คือได้ตัวหนึ่งตัวซ้ำนะ คือถ้าเกิดไม่ซ้ำนะครับ เขาจะไม่ให้ซื้อนะเนี่ย อันนี้คือผมยังไม่มีไง ก็คือจะซื้อไม่ได้นะครับ จะซื้อไม่ได้ มี ฮารับ มีฮาฮารัมกับเลจินอล แล้วก็เออคิงเลจินอล แล้วก็เป็นแอร์ไอกับชวายนะครับ อันนี้คือผมยังไม่มีนะ ก็จะซื้อไม่ได้ แต่ถ้าตัวที่มีแล้วเนี่ยซื้อได้นั่นแสดงว่า สองพัน แต้ม Planet Mall เนี่ยได้หนึ่งตัวเลยนะครับนะ โอเคนะครับ ในการอัปเดตรอบนี้นะ มีเข้ามาใหม่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูสุดท้ายนะในเรื่องของตู้กาชานะครับ ก็คือตอนนี้เป็น rerun นะครับ Awake ยูนา Awake นะครับ ใครที่ยังไม่มีนะ ก็จัดไปได้นะครับนะ แล้วก็ในตู้ธรรมดานะครับ นี่ตัวใหม่ใน เอลบูซิลนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกัน สิบ โลสุดท้ายตอนปิดคลิปนะ มี rerun เรจิน่าแมคคีดี้ครับ อันนี้ แล้วก็ตู้ เอียนชิงนะครับ ยังอยู่นะ กับคารินหว่องนะครับ อันนี้นะ นะ โอเคนะครับ ก็ น่าจะครบถ้วนนะครับ ในการอัปเดตในรอบนี้ เดี๋ยวมาลุ้นกันเลย สิบ ใบสุดท้ายนะ นี่คือผมเปิดไป เจ็ดสิบ โลแล้วนะครับ ตรงนี้สังเกตได้ เจ็ดสิบทับห้า คือถ้าเกิน แปดสิบ ไปเนี่ย ลากไปเนี่ย มันจะถึงการันตีแล้วไง คือก็ไม่อยากไม่อยากเอาเอาสัญญาไปเผาขนาดนั้นนะครับ ถึง แปดสิบ ผม limit แค่นี้พอนะครับ หนีเลยนะ โอเคนะครับ ก็ไม่รู้ได้ไหมอ่ะ ปิดท้ายกันด้วยการสุ่มกาชา สิบ โลสุดท้ายครับ ไปฮะ โอ้โห ตู้มานี่ นิดนึงละ คือบางรอบนะ ผมเปิดโลมาตู้ไม่มีนะครับ เปิดไปสามรอบไม่มีตู้อ่ะ แบบ เซ็งเลย ม่วงอ่ะอะไรเงี้ย ไม่ออก เอ้ย
마녀의 비약이 피 부탁할 게 있다.
คลิปลินผมก็ร้อย เอ้ย เอ้า ได้เฟรดิกยูมาครับ อันนี้ตัวนี้ตัวใหม่ยังไม่มี ได้อย่างนี้สักนั้นนะ อ่า โอเค อ่า ได้ เขาให้ตัวใหม่เรามาแบบว่า แบบ อ่ะ พอเป็นกำลังใจนะ เป็นปลอบใจอะไรประมาณนั้น นะฮะ ก็ไม่มีดวงจริงๆนะ นี่เปิดมานี่พลาดหลายตัวมากนะครับ เอส เอส อาร์ นะ จะให้ล้างตู้ก็ทำใจไม่ได้นะ จริงๆ โอเคฮะ ก็เอาซอยุนเวกมาขู่ก็ไม่ได้ผลนะ <laughs> ครับ ก็อันนี้เป็นอัปเดตนะครับของรอบนี้นะ นะฮะ ก็ ใครที่กำลังจะเปิดหาแนวบูซิลนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับ ขอให้ได้โดยไวนะ ไม่ต้องถึงขั้นแบบ ต้องไปล้างตู้นะครับ นะ ก็ เอาว่าเอาให้มันได้ก่อน แปดสิบ โลนะ ไม่ต้องถึงผมแล้วกันนะครับ ก็อวยพรให้ทุกคนนะ เปิดให้ได้นะครับ ในอัลบูซิลนะ เปิด เปิดกาชาเกมนี้นี่มันเจ็บปวดหัวใจจริงๆนะ โอเคครับ ไปแล้วฮะ บายบายครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนฮะ บายบายครับ สวัสดีครับ